ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ฮอตมาก จนสาวใหญ่นะคะ เปิดของลับให้ดูจริงเหรอ พร้อมกับจะรับไปดูแล โอ้โห เกิดอะไรขึ้นคะสำหรับน้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ ซึ่งเราเองก็มองเห็นถึงความหล่อของน้องต้าวหยองเนี่ยที่ตอนเนี้ยกำลังโตเป็นหนุ่มเนี่ยกำลังหล่อขึ้นหล่อขึ้นพัฒนาการความหล่อคือไม่หยุดจริงๆนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้ที่หมอลำเปิดฤดูกาลมาน้องเองก็ได้ไปเดินสายกับทางวงระเบียบวาทศิลป์ก็คือเดินสายตามงานต่างๆ ตามจังหวัดต่างๆค่ะ และแฟนคลับ เอฟ ซี ก็มีทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็ไปแสดงที่ไหนแฟนคลับก็ไปให้กำลังใจกันเยอะเลยค่ะสำหรับน้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์นะคะ หรือว่าหมอลำดาราเนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักกันในนาม ต้าวหยองเอวเด้งเอวหวาน ซึ่งต้าวหยองโด่งดังมาจากการเป็นแดนเซอร์ แล้วก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ได้นำคลิปตอนที่น้องเต้นไปลง TikTok จนน้องกลายเป็นดาวเต้นใน TikTok นะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าหมอลำหล่อหมอลำดารา แล้วก็หมอลำเอวดีนะก็คือต้าวหยองเลยค่ะ แล้วสำหรับข่าวนี้นะคะ ทางด้านอมรินทร์นิวนะคะ ก็ได้มาลงข่าวนี้ไว้ค่ะ ซึ่งมีรูปภาพน้องต้าวหยองด้วยนะคะ แล้วก็ได้เปิดหัวว่าต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ฮอตมากจนสาวใหญ่นะคะ เปิดของลับให้ดู เสนอตัวขอรับไปดูแลจริงไหมอันนี้ต้องรอติดตามนะคะสำหรับอมรินทร์นิวก็ได้ โพสต์หัวข่าวมาแบบนี้พร้อมกับ มีลิงก์ให้กดเข้าไปนะคะ ซึ่งนั่นก็ เป็นรายการนะคะของทางช่องอมรินทร์ทีวีค่ะ ที่เรียกว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่แม่เมาส์รายการนะคะ พาไปเปิดบ้านต้าวหยองยุคลเดชหรือต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์หมอลำเงินล้านขวัญใจแม่ยก ความลับไม่เป็นความลับอีกต่อไป เพราะรายการแม่เมาส์ยังไงไหนเล่าสิวันเสาร์นี้ค่ะ นั่นก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ นี่แม่อ้วนนะคะก็จิและเจนนี่รวมตัวไปเปิดบ้านต้าวหยองครั้งแรกค่ะ รายการแรกด้วยนะคะ พร้อมชมสเต็ปเด้งเรียกทรัพย์ที่เคยโดนเปหนักหลักล้านฮอตจนสาวใหญ่เนี่ยเปิดของลับให้ดู พร้อมกับเครื่องหมายตกใจนะคะอ่าต้องรอฟังพรุ่งนี้เลยนะ เพราะว่าเนี่ยแหละข่าวนี้ก็คือเป็น เปิดครั้งแรกนะคะสำหรับบ้านน้องต้าวหยองด้วยอ่า ก็คือเสนอตัวเนี่ย ขอรับน้องนะคะไปดูแลเลยอืมมันก็มีจริงนะคะส่วนส่วนที่ว่าพระเอกหมอลำเนี่ยค่ะมีแฟนคลับ เอฟ ซี มีแม่ยกหรือว่าคนมีเงินหน่อยอย่างเงี้ยค่ะที่จะ มามอบมาลัยหรืออาจจะมาเสนอแบบนี้มันอาจจะมีกันเกือบทุกคนเลยนะคะที่หน้าตาดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทีนี้สำหรับอมรินทร์นะคะก็ได้ลงข่าวไว้ว่าส่วนเรื่องของดวงก็เฮงสุดแสดงว่ามีการเปิดดวงในรายการนี้ด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้เนาะค่ะ จะสนุกสนานแค่ไหนรอติดตามรายการแม่เมาส์ยังไงไหนเล่าซีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบโมงตรง ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ ซึ่งเราก็ได้เห็นภาพนะคะผ่านเว็บไซต์ของอมรินทร์นะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศบ้านน้องต้าวหยองนะคะ ที่มีพ่อเอกด้วยนะคะ ที่อยู่ในรายการ แล้วก็มีพูดถึงประวัติความเป็นมาของวงหมอลำระเบียบวาทศิลป์ด้วยค่ะ อันนี้แฟนคลับหมอลำนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ใครที่อยากชมบ้านน้องต้าวหยองผ่านรายการนี้ก็จะได้เห็นทุกมุมของบ้านนะคะ แล้วก็ได้ฟังน้องต้าวหยองพูดเรื่องสาวใหญ่เนี่ยเปิดของลับให้ดูพร้อมเสนอตัวไปเลี้ยงดูเลย ใครยังไงนะคะ อะไรจริงไหมอ่ะ แล้วสำหรับน้องต้าวหยองนะคะ เอ๊ะตอนนี้ก็เห็นแวบๆเหมือน แม่รักนะคะ แฟนของพ่อเอะนะคะ หรือว่าแม่ของ แม่บุญธรรมของน้องต้าวหยองนี่แหละค่ะ ก็ได้เหมือนมีการลงคลิปนะคะ ผ่าน เฟซของแม่รักสิภานะคะ และเป็นดราม่าหรือยังไงนะคะ อันนี้แอดมินเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เราเห็นในส่วนมุมมองของเรานะคะ เรามองว่ามันเป็นคลิปที่พ่อกับลูกเขาเล่นกันน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งนะคะคลิปก่อนที่คุณแม่จะออกมาขอโทษนะคะ คุณแม่ก็ได้ใส่หัวคลิปนะคะ บอกว่าแต่ละมื้อแต่ละเดย์ของสองพ่อลูก คุยกันไปคุยกันมาก็ยกฝ่ามือใส่กันแล้ว วงเล็บขำๆค่ะ ตีบทแตกทั้งพ่อทั้งลูกค่ะ ซึ่งนั่นก็เป็นในคลิปนี้นะคะ
ย้ายไปก่อน
ขออนุญาตคุณแม่รักด้วยนะคะ
ย้ายไปก่อน รู้ได้ไงเงินตัวเองอ่ะ ก็ไม่ค่อยอยู่เต็นท์หลายวันนะ นะ พอติดเก็บไว้กับแบงค์แล้วเราก็ตามที่เยอะกับแบงค์
ซ้อมบทเหรอคะ คือช่วงนี้ อ่า ค่ะ ก็คือช่วงนี้หรือว่าช่วงก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นได้ว่าทั้งน้องต้าวหยองพ่อเอ๊ะนะคะ แล้วก็แม่รักเนี่ย ก็มีเดินสายงานละครถ่ายทำละครกันเยอะพอสมควรอยู่ นี่จะเป็น ความเอ็นดูพ่อกับลูกเขาหยอกกัน หรือว่าอาจจะเป็นการซ้อมบทก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งแม่รักเองเนี่ยก็ ใส่วงเล็บไปอยู่ว่าขำๆพ่อกับลูกเขาตีบทแตกนะคะ นี่ทั้งพ่อทั้งลูกเลย แล้วทีนี้คุณแม่ก็มาลงอีกคลิปหนึ่งนะคะ ผ่านเฟซรักสิพามกันนะคะ บอกว่าแม่ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่โพสต์คลิปพ่อลูกหยอกเล่นกัน แล้วทำให้แม่ๆเนี่ยไม่สบายใจ ไม่พอใจต่อไปแม่จะพิจารณาและไตร่ตรองก่อนที่จะโพสต์นะคะ วงเล็บแบบนี้ได้ไหมคะ พร้อมกับอีกหนึ่งคลิปค่ะ ที่เป็นคลิปน้องต้าวหยองกับพ่อเอกเช่นเคยค่ะ ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่ อ่ะด้วยความเหนื่อยล้าเนาะก็อยากจะมัสซาจหรืออยากจะนวดนิดหน่อยอ่า
ความน่ารักของคุณพ่อคุณลูกคือก่อนนอนพ่อกับแม่ต้องมีหน้าที่เหยียบขาให้คุณพ่อค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนขับรถ เส้นตึง
ค่ะ แล้วทีนี้ก็มีคอมเมนต์นะคะ ที่เข้าไปคอมเมนต์ในคลิปเนี้ยเยอะมากเลยนะคะ ก็บอกว่าเอ้ากำลังใจค่ะแม่อย่าไปซีนะคะ แล้วก็มีดราม่าตอนไหน เออ งงว่ามีดราม่าตอนไหนนะคะ แล้วก็ท่านนี้ครูเอกกี้นะคะ บอกว่าปล่อยผ่านค่ะ ทำไมคิดอะไรแบบนั้นเนาะคนเรา เออ แล้วก็ทางด้านแม่รักก็มาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าพ่อกับลูกเลยต้องระวังตัวไม่กล้าเล่นอะไรกันมากค่ะ เอ๊ะแต่เรามองถ้าถ้าเป็นคลิปในคลิปแรกเนาะเราก็มองว่าพ่อก็หยอกลูกลูกชาย โดยที่กำแบบไหนอาจจะไม่เจ็บก็ได้เพราะดูสีหน้าน้องต้าวหยองก็ปกตินะคะ ซึ่งคำว่าปกติถ้าเจ็บมันก็ต้องแสดงอาการออกมาว่าเจ็บเนาะแต่อันนี้ พ่อก็ไม่ได้ทำแรงไหมแต่คนที่ดราม่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่เห็นทางด้านแม่รักนะคะ ได้ออกมาโพสต์แบบนี้พร้อมกับคลิปแล้วเราก็ ส่งกำลังใจให้แม่รักค่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะที่แฟนคลับ เอฟ ซี บางท่านบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ติดตามประจำหรือจะเป็น เอฟ ซี หน้าใหม่นะคะ หรือว่าเขาไม่ได้ดูคลิปเต็มๆคลิปยาวๆ หรือเขาไม่ได้ติดตามชีวิตของพ่อเอ๊หรือน้องเต้าเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าอันนี้คือเป็นการหยอกกันหรือว่าเป็นเรื่องจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ห่วงศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบห่วงลูกชายน้องต้าวหยองอาจจะห่วงเยอะไปหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลัวว่าน้องจะเจ็บนะคะ แต่เราก็เห็นได้ว่าพ่อเอเองนะคะ เป็นเขาเรียกว่า ผู้บริหารหมอลำนะคะ ที่สุภาพชนก็คือไม่ว่าจะเป็นกริยาท่าทางคำพูดนะคะพ่อเอก็คือ เป็นคนที่พูดจาสุภาพมากๆ แล้วก็ไม่เคยเห็นพ่อเอในในโหมดที่แบบว่า ในโหมดที่แบบยังไงดีแบบไม่ไม่ต้อง ถึงกับขั้นว่าจะทำน้องต้าวหยองเจ็บได้หรอก คือพ่อเอ๊ก็คือเป็นคนที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นอีกคนหนึ่งค่ะ ดูแลบริหารลูกๆในวงเนี่ย จนทำให้ลูกๆหมอลำในวงเนี่ยรักพ่อเอ๊กันเยอะมาก แล้วทั้งพระเอกหมอลำนะคะ ที่เคยอยู่กับพ่อเอ๊เองนะคะ ก็ประสบความสำเร็จกันเกือบทุกคนเลยนะคะ อาทิเช่นคุณบอยศิริชัยนะคะ จนไปก่อตั้งหมอลำใจเกินร้อยนะคะ คุณนกพงศกรนะคะ ก็มีวงหมอลำเป็นของตัวเองนะคะ ก็เป็นหมอลำเสียงวิหกเนาะ แล้วก็คุณแมนจักรพันธ์นั่นก็คือขวัญใจแฟนๆนะคะ เป็นวงหมอลำเช่นกันนะคะ แล้วก็ คุณบูธจากพันลำเพลินนี่ก็เป็นวงซานเล้าบันเทิงศิลป์ แล้วก็อย่างล่าสุดนะคะ เจสซี่ เจสซี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ในวงระเบียบวาทศิลป์ที่โดดเด่นมากๆนั่นก็คือดาวตลกของระเบียบนะคะ และตอนนี้ก็ได้ผันตัวออกไปนะคะ พร้อมกับพระเอกบูธแล้วก็ได้ไปทำวงซานเล้าแล้วก็ได้แยกออกมาทำวงของตัวเองนะคะ นั่นก็คือวงสาเกตนครศิลป์ที่เปิดฤดูกาลมาปีนี้ปีแรกเลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าอ่ะพ่อเอเนี่ยได้อบรมสั่งสอนแล้วก็ให้กำลังใจลูก แล้วก็เมื่อลูกได้เติบโตเงี้ยพ่อก็พร้อมที่จะสนับสนุน support ในเรื่องราวต่างๆนะคะอ่ะแล้วก็ได้เห็นแต่เรื่องราวดีๆมากกว่านะคะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าแฟนคลับตอนนี้ของน้องต้าวหยองเองก็ คือมีเพิ่มเข้ามาทุกวัน เพราะน้องเองก็มีทั้งงานละครหนังนะคะ ก็มีฐานแฟนคลับที่เพิ่มขึ้น ฉะนั้นแล้วบางครั้งนะคะ การลงคลิปเนี้ยอย่างที่แม่หลักบอกเลยค่ะ ก็จะพิจารณาก่อนที่จะลงคลิปออกไปนะคะ ก่อนที่จะกลายเป็นประเด็นดราม่าค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะ รายการแม่เมาส์ไหนเล่าซีพรุ่งนี้นะคะ สิบโมงตรงค่ะ ที่ช่องอมรินทร์ทีวีนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ส่งกำลังใจให้แม่รักพ่อเอะแล้วก็น้องต้าวหยอง แล้วก็ระเบียบวาทศิลป์ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ